ครับวันนี้พบกับสวนคุณกวาง Channel นะครับต้นนี้นะครับเป็นบอนสีที่มีชื่อว่าชฎาพรนะครับใครสนใจนะครับเรามีลูกแบ่งปันนะครับและเดี๋ยว EP นี้มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะครับด้วยบอนใบหอกต้นนี้เลยนะครับต้นนี้เป็นลูกไม้ใบหอกสวยมากๆเลยนะครับฟอร์มกอนะนี่เห็นไหมฟอร์มกอโอ้ยมี
เราเปิดกัน
3-4 ต้นเลยนะครับในกระถางนี้นะครับกระถาง 6 นิ้วเลยนะครับใครสนใจนะครับแบ่งราคาโปรโมชั่นเช้านี้นะฮะฟังให้ดีนะครับ150 บาทเท่านั้นเองครับโอ้ยบอนกอแบบนี้นะครับใบหอกสวยๆนะครับไม้ใบหอกนะครับแต่ว่าอันนี้เขาจะเป็นโทนอมชมพูเป็นกอเหมือนกันเนาะเห็นไหมฮะเป็นกอเหมือนกันผมก็แบ่งราคาพิเศษเช้าวันนี้แล้วกันนะครับ150
ส่วนตรงนี้ก็เป็นลูกครับ
บาทเช่นกันนะครับสวยๆเป็นแบบสายชอบมณีล้อมเพชรแบบโอ้โหเก็บทุกหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้นนี้เป็นมณีล้อมเพชรดูความสวยของเขานะครับเป็นมณีล้อมเพชรแผลงนะครับกระถาง6นิ้วนะครับเป็นบอนมีหัวแน่นอนนะครับเพราะว่าอายุเกิน8
ใครที่เลย
เดือนแล้วนะครับต้นนี้นะครับใครสนใจมณีล้อมเพชรต้นนี้นะครับผมแบ่งราคาพิเศษเลยนะครับ180 บาทเท่านั้นเองครับไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับหอกฟอร์มกออีกหนึ่งต้นนะครับกระถางไซส์6นิ้วเลยนะครับดู
เป็นบอลใบห
เป็นกอเยอะเลยนะครับนี่เห็นไหมฮะใครสนใจนะครับลูกไม้นะครับราคาแบ่งปันจริงๆนะครับเช้าวันนี้นะครับนี่กอแบบนี้นะครับโอ้เบอร์เริ่มเลยนะครับนี่เอาไปเลยนะครับในราคาพิเศษเพียง160 บาทเท่านั้นเองครับเป็นบอนที่สวยมากๆนะครับยิ่งโดนแดดยิ่งกัดชมพูขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับนี่ต้นนี้เรียกว่านางฟ้านะครับนี่ถ้าเกิดว่าเข้าป้ายก็จะเป็นชื่ออัปสรสวรรค์แต่ถ้ามีสีอื่นๆเข้าเยอะๆก็จะเป็นพรหมพิมานนะครับแต่ต้นนี้เป็นนางฟ้านะครับเอาไปในราคาพิเศษเพียง50
ต้นนี้นะครับ
บาทก็พอนะครับเป็นกอนะมีประมาณ2ต้นนะครับนี่50 บาทเท่านั้นเป็นเทวีสุริยาแผงนะครับก็เห็นคนตามหาอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้จะแผงออกวินเทจนะครับเขาจะมีสีเทาเข้าเห็นไหมฮะเนี่ยในหลอดใหม่มีเทาเข้าก็เป็นเทวีสุริยาแผงนะครับต้นนี้แบ่งให้ในราคาเช้าวันนี้แล้วกันนะครับโปรโมชั่น90
นี้นะครับเองครับ
บาทนะครับใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะรานพรัตน์นะครับกระถางนี้จะพิเศษหน่อยเพราะเขามี2ต้นเห็นไหมฮะเขามี2ต้นผมไม่ได้แยกเห็นไหมฮะมี2ต้นนะครับเอ้าดารานพรัตน์กระถางนี้มี2ต้นเอาไปในราคาพิเศษเพียง80 บาทเท่านั้นเองต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้นะครับต้นนี้เป็นลูกของมณีล้อมเพชรนะครับที่ผสมนะแล้วก็เก็บไว้นานแล้วนะครับนี่ก็แบ่งมาเรื่อยๆนะครับต้นนี้เป็นลูกไม้มณีล้อมเพชรสวยๆอย่างเงี้ยนะครับแบ่งให้พิเศษเลยกระถาง6นิ้วนะฮะต้นนี้เอาไปในราคาพิเศษเพียง150 บาทนี่นะครับเรียกว่านพเก้านะครับใครสนใจนะครับนี่นพเก้ากระถางนี้นะครับไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับนี่เอาไปเลยในราคาพิเศษเพียง70 บาทเป็นบอนสีที่มีชื่อว่ารักเอยฟอร์มกอนะครับโอ้ดูความสวยของเขานะครับมีประมาณ3ต้นนะครับในกระถางนี้นะครับผมแบ่งโปรโมชั่นเช้าวันนี้นะครับรักเอยนะครับโอ้หน้านี่สวยมากดูสิ
ครับเป็นดาครับ เป็นบอนสีครับ บอนสีต้นก็พอครับ ต้นนี้นะครับ
สวยจริงๆนะครับ เอ้ารักเอ่ยกระถางนี้มี3ต้นเอาไปในราคาพิเศษนะครับ ฟังให้ไวนะครับ120 บาทต้นนี้นะครับเป็นบอนใบหอกเป็นไม้เมล็ดนะครับฮาร์ปสวยมากเลยนะครับนี่เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีใครจีบนะเดี๋ยวจะไปโพสต์ขายแล้วนะอ่ะต้นนี้พิเศษให้เช้าวันนี้นะครับยกสิทธิ์นะครับไม้เมล็ดใบหอกสวยๆแบบนี้นะครับนี่สวยเนาะงามมากๆเลยนะครับนี่จัดให้399 บาทไปนะครับต้นนี้เป็นชฎาพรนะครับนี่อันนี้เป็นลูกเขานะครับนี่
บอนสีเท่านั้นเองครับ นี่ครับที่บอกผม
ก็มีแบ่งไม่เยอะครับมีเท่าไหร่ก็หมดตลอดนะครับจัดให้ในราคาพิเศษเลยนะครับต้นนี้350 บาทครับสวยมากๆเลยครับดูใบใหม่สวยเหลืองมากๆเลยครับเปิดตู้นี้นานเลยนะครับลูกไม้ต้นนี้นะครับเราเคยแบ่งเซตไปนะครับนี่สวยมากๆเลยนะครับลูกไม้หน้าสวยอย่างนี้นะครับนี่เอาไป80
ไม่ได้เปิด
บาทก็พอครับแบ่งกันนะครับเป็น
ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้
แม่เป็นราชาวดีนะครับชุดนี้นะครับนี่สวยมากๆเลยนะครับนี่เอาไป80 บาทเช้านี้นะใบกลมต้องปลาคาร์ฟแบบนี้นะครับนี่ลูกไม้สวยๆแบบนี้เอาไปในราคาพิเศษเพียง80
นี้นะครับ
บาทเท่านั้นเองไม้เมล็ดยกสิทธิ์นะครับเขาจะเป็นใบกลมนะครับนี่เหมือนกลมๆเหมือนดวงจันทร์เลยนะครับก็ใครสนใจยกสิทธิ์กระถางนี้นะครับเป็นลูกไม้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับเอาไป299 บาทเท่านั้นเองลูกไม้นะครับเหมือนกันนะครับนี่สีออกเป็นเหลืองๆนะครับนี่เห็นไหมครับสวยมากๆเลยนะครับใครสนใจเช้านี้นะครับเอาไปในราคาพิเศษเพียงนะครับฟังดีๆนะครับผมจะแบ่งแบบนี้นะครับ80
นี่นะครับเป็นลูกครับ ต้นนี้นะครับเป็นครับ
บาทเท่านั้นเองต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้เหลืองนะครับลูกไม้ต้นนี้อันนี้ผมผสมเองเขาเป็นเหลืองนะครับแต่ว่าปั้นมาประมาณ
บอนสีครับ
จะประมาณหลายเดือนมากเลยนะครับนี่กว่าจะได้มาอย่างนี้นะครับสวยมากนะครับนี่เขากำลังกัดออกมาแล้วนะครับเป็นเม็ดลูกไม้เหลืองต้นนี้ผมแบ่งแล้วกันยกสิทธิ์ไปเลยนะครับสวยๆแบบนี้นะครับจัดให้ในราคาพิเศษเพียง180 บาทสวยๆเลยนะครับเป็นลูกไม้เหมือนกันนะครับสีเหลืองมีเม็ดแดงๆนะครับแต่ว่ากระถางเขาขึ้น6นิ้วแล้วนะครับใครสนใจนะครับต้นนี้นะครับเอาไปเลยในราคาพิเศษนะครับสวยมากเหลืองสวยมาก250
สีต้นนี้นะครับ
บาทเท่านั้นเองราศีมีนนะครับแม่เขาสวยมากๆเลยนะครับนี่ต้นนี้ราศีมีนใครยังไม่มีนะครับนี่สนใจนะครับเอาไปเลยในราคาพิเศษเพียง80
นี่เป็นรา
บาทนะครับราศีมีนใหญ่มากเลยนะครับสวยด้วยนะครับลูกไม้ใบหอกเมล็ดอย่างนี้นะครับนี่
ตอนนี้เป็นกอ
โหมีทั้ง 3-4 ต้นนะครับในกระถางนี้นะครับผมแบ่งโปรโมชั่นเช้าวันนี้นะครับใครสนใจนะครับนี่จัดให้นะครับ250 บาทราคาพิเศษเลยต้นนี้เป็นต้นพิเศษนะครับที่เก็บไว้นานมากแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อเขาเปิดใบใหม่สวยไหม
ต้นไม้ครับ
โอ
กำลังสวยเลย้ค่ะ
ย น่ารักมากเลยนะครับอันนี้เป็นลูกไม้ยกสิทธิ์นะครับสีเหลืองนะครับและที่สำคัญคือเขามีหน่อเห็นไหมฮะหน่อหูด่างมากเลยดูสินะครับตัวนี้ยกสิทธิ์ไปเลยใครสนใจนะครับเขาจะเป็นออกเป็นกึ่งใบกลมนะครับแต่ยังไม่ได้กลมชัดนะครับก็ ใครสนใจยกสิทธิ์ต้นนี้นะครับผมให้นะครับพิเศษในราคาเพียงฟังดีๆนะครับมีหน่อแล้วนะครับ450ใครสนใจต้นนี้ต้องรีบเลยนะครับอนาคตไกลมากบอกเลยครับเป็นองค์หญิงทอฝันนะครับเขาก็จะติดแผงนิดๆสวยๆอย่างนี้เลยนะครับเห็นไหมเอาไปเลยนะครับในราคาพิเศษเพียงกระถางละ 170 บาทเท่านั้นเอง้ครับชายชลสวยๆแบบนี้นะครับกระถาง
โอ ครับ
6 นิ้วไซส์แม่พันธุ์อย่างนี้นะครับผมแบ่งโปรโมชั่นนะเอาให้ไวนะครับ150 บาทเท่านั้นใครสนใจรีบทักมาได้เลยมีชื่อว่าบุตรสรินสวยๆหัวใหญ่ๆต้องต้นนี้เลยนะครับแนะนำความตั้งแม่ที่แบบอลังวังทองหลางมากนะครับบุษรินต้นนี้นะครับผมแบ่งพิเศษนะครับไซส์แม่พันธุ์ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับจัดให้ในราคาพิเศษเพียง350
ต้นนี้นะครับ
บาทนะครับไซส์บึ้มๆเลยนะครับมีชื่อว่า
ต้นนี้นะครับ
Good Day นะครับใครสายวินเทจชอบสีประมาณนี้นะครับ สามารถสั่งต้นนี้ไปได้เลยนะครับสวยมากดูใบนี้ งามมากๆเลย Good Day กระถาง 6 นิ้วเลยนะครับต้นนี้เอาไปในราคาพิเศษเพียง เอาเท่าไหร่ดีอะ320 บาทละกันถูกๆเลยแบ่งให้เลยนะต้นนี้นะครับมีชื่อว่าทองหลางนะครับนี่ต้นนี้เป็นไม้ที่เป็นไม้หัวนะครับการันตีความสวยนะครับดูสวยไหม
บอนสีครับ
สวยมากเลยทองหลางเนี่ยครับใครสนใจทองหลางต้นนี้นะครับ เป็นไม้ที่ไม่ค่อยมีในตลาดนะครับใครชอบเป็นเหลืองๆอย่างนี้นะครับสวยๆแข็งแรงมากๆเลยนะครับเอาจัดให้พิเศษต้นนี้550 บาทนะครับลูกไม้นะครับต้นนี้เป็นลูกไม้สวยๆแบบนี้นะครับโอ้ดูใบใหญ่ไหม
ครับ
ใบใหญ่มากๆเลยค่ะ
ใครอยากเอาไปทำจำนวนนะครับใครอยากยกสิทธิ์ต้นนี้นะครับผมแบ่งให้ 1,500 บาทสวยไหม
สวยมากๆเลยค่ะ
แต่ถ้าอยู่ในมืออาจารย์ดังๆนี่ผมว่า มีหลักหมื่นนะครับเอาจัดไปนะครับ 1,500 บาทเท่านั้นเองครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าพรเจ้าสัวนะครับโอ้สวยมากๆเลยนะครับใครสนใจพรเจ้าสัวต้นนี้ไซส์ใหญ่ๆนะครับนี่เอาไปเลยนะครับในราคาพิเศษเพียง120 บาทเท่านั้นเองมีชื่อว่าราศีสิงห์นะครับใครยังไม่มีนะครับนี่ควรเก็บต้นนี้นะครับสวยมากๆเลยนะครับไซส์งามๆแบบนี้เอาไปในราคาพิเศษเลยนะครับเช้าวันนี้ราศีสิงห์90 บาทเซตนั้นเป็นตะวันชิงภพนะครับมีเยอะเลยนะครับนี่ต้นละ35
ต้นนี้นะครับ บาทครับ
บาทนะครับ3ต้น100 บาทตะวันชิงภพใครสนใจนะครับทักมาได้เลยนะครับสวยๆนะครับใบใหญ่แน่นอนเป็นลูกไม้เหมือนกันนะครับสวยมากๆเลยนะครับเขามีติดด่างเหลืองนะครับใครสนใจลูกไม้ต้นนี้นะครับนี่ไซส์สวยมากๆเลยนะครับนี่เอาไป150
ต้นนี้นะครับครับ
บาทเท่านั้นเองครับมีชื่อว่าเจ้าจักรพรรดินะครับโอ้ดูใบใหม่ออกเหลืองด้วยนะครับสวยๆเลยนะครับเจ้าจักรพรรดิใครสนใจนี่กระถางนี้เอาไปเลย60 บาทเท่านั้นครับมีชื่อว่าทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับแต่เขามี2ต้นในกระถางเดียวนะครับนี่เป็นฟอร์มกอเลยสวยมากๆเลยนะครับใครสนใจยกกอนี้นะครับต้องเรียกว่ากอแหละเพราะว่าสวยขนาดนี้นะครับใครสนใจยกกอนี้นะครับเอาไปเลย
สีต้นนี้นะครับ สีต้นนี้นะครับ
1,500 บาทนะครับนี่ทักมาได้เลยนะพีนี้ต้องขอขอบคุณ
ครับสำหรับอีครับ
FC ทุกๆท่านเลยนะครับที่ติดตามสวนคุณกวางแชนแนลตลอดมานะครับลาไปด้วยต้นนี้เลยนะครับลูกไม้ยกสิทธิ์นะครับใครสนใจลูกไม้ต้นนี้นะครับจัดให้ในราคาพิเศษจริงๆทักมาสอบถามได้นะครับฝากติดตามกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยเพื่อเราจะได้มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันทุกๆท่านนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์อยากมาชมบอนสีทักมาได้เลยนะครับเปิด24 ชั่วโมงนะครับตี 4 ตี 5ก็มาถ้าคุณมาจริงผมก็มาหาคุณนะครับสำหรับ EP นี้ต้องลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ